สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับสำหรับคุณผู้ชมหลายท่านที่กำลังอินกับคอนเสิร์ตใหญ่ของครูหนึ่งจักรวาลที่ผ่านมานะครับ ในความรู้สึกของแต่ละท่านนะครับ ก็คงจะไม่แตกต่างกัน เพราะทุกท่านได้เห็นน้องลีโอนะครับ ได้แสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ และความเซอร์ไพรส์ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นศิลปินรับเชิญที่คุณผู้ชมทุกท่านแทบจะคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และเป็นคอนเสิร์ตที่คุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือครูสลาคุณวุฒิท่านได้ไปร่วมคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้ เช่นเดียวกันนะครับ พร้อมด้วยศิลปินชื่อดัง ชั้นบรมครูหลายท่านเลยทีเดียว จากภาพล่าสุดบน เฟซบุ๊ก ของครูสลานะครับ คือภาพความประทับใจที่หาชมได้ยากมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม โดยน้องลีโอนะครับ ได้มากล่าวความรู้สึกบน เฟซบุ๊ก อีกครั้ง โดยระบุว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดในชีวิตละ เพราะได้เล่นเปียโนร่วมกับป๊า ขอบคุณป๊ามากๆนะครับ ที่ทำให้ได้มาทำตามความฝัน ที่ผมอยากจะขึ้นโชว์กับป๊า ได้ร้องเพลงที่ป๊าทำ ผมมีความรู้สึกและความสนุกมากๆ ขอบคุณศิลปินทุกคน ที่ให้ความอบอุ่นกันภายในงาน ขอบคุณทีมงานทุกท่าน และขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับ แฮชแท็ก หนึ่งจักรวาล และนี่ก็คือข้อความที่น้องลีโอได้ระบุล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และคุณผู้ชมทุกท่านได้เห็นการโชว์ การแสดงของลูกชาย มี เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านเข้ามาชื่นชม อย่างเช่น ลูกชายแม่เก่งมากๆ ไม่เคยผิดหวังในตัวลูกเลย ภูมิใจในตัวลูกที่สุดครับ รักรักรัก หนูเก่งที่สุดรู้ไหม และเป็นที่หนึ่งในใจของแม่แม่ครับ แม่มาเพื่อสิ่งนี้แหละครับ และหนูก็ไม่ทำให้แม่แม่ผิดหวังเลย กลับทำให้แม่แม่รักหนูมากขึ้นกว่าเดิมอีก ต่อไปนี้ก็ขอให้หนูคนรักและเมตตามากขึ้นมากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนนะครับ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นบน เฟซบุ๊ก ของน้องลีโอไมค์หมดหนี้นะครับ และผมก็เชื่อว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างในตัวของน้องลีโอ เพียงแต่รอเวลาได้แสดงออกมาอย่างเต็มที่เท่านั้นเองนะครับ และเป็นโอกาสที่ดีมากในคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้ น้องลีโอได้ทำออกมาเต็มที่สู่สายตาของ เอฟ ซี แฟนคลับ และอีกหลายๆคนนะครับ ที่ได้เข้าชมคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้นะครับ เราได้จดจำภาพบรรยากาศที่แสนประทับใจ ภาพความน่ารักในระหว่างการแสดง การร่วมมือร่วมใจกันในการทำงานให้ออกมาดีที่สุด ให้ทุกท่านได้ชมอย่างคุ้มค่า แก่การรอคอยนะครับ และออกมาดีเกินคาดเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และทุกคนก็มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับ และต้องชื่นชมทุกท่านนะครับ ที่เข้าชมนะครับ เยอะมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และเป็นสิ่งที่หลายท่านรอคอย อยากเห็นลูกชายลีโอ บนเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องลีโอ และน้องลีโอได้ทำออกมาเกินคำบรรยายนะครับ พอหลังจากเสร็จจากคอนเสิร์ตใหญ่ของครูหนึ่งนะครับ แม่เพ็ญนะครับ ได้มาอัปเดตภาพบรรยากาศ แฟนๆทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจลูกชายลีโอ ที่มาในชุดสีสันสดใสกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ให้ย้อนวันวานให้เข้ากับภาพบรรยากาศของพี่คราวและน้องทองกวาว น่ารักและสดใสงดงามกันทุกคนเลยนะครับคุณผู้ชม แม่แม่จัดมาเต็มมากเลยทีเดียวนะครับ รวมทั้งบางท่านได้มอบรางวัลให้กับลูกชาย โดยคุณแม่นะครับได้ระบุว่า เอาแบงค์ใส่มือลูกชาย ดูหน้าลูกชายสิ เหมือนจะเกรงใจยาย ที่เอาตังค์มาให้ ทั้งผู้ให้และผู้รับ หน้าตา บ่งบอกเลยค่ะ ทุกๆท่านให้ลูก เพราะเอ็นดูลูกชาย และคุณแม่ คุณยายที่เอามามอบให้ลูกแบบนี้ แต่จับภาพไม่ทัน ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรง กันทุกคนนะคะ และนี่ก็คือภาพและโมเมนต์ความน่ารักของ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ตามไปให้กำลังใจลูกชายลีโอนะครับ เป็นภาพแห่งความประทับใจที่ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่หลายท่านได้ชม ความรักที่มีต่อลูกชาย เป็นความรักที่ประเมินค่าไม่ได้นะครับ ความรักจากหัวใจจากความจริงใจที่มีให้ต่อลูกชายนะครับ โดยหลายท่านนะครับ ได้มาเล่าถึงความประทับใจบน เฟซบุ๊ก ของคุณแม่อีกหลายท่านนะครับ อย่างเช่น แม่ต้อยเอาเงินใส่มือลูกแบบเร็วๆมาก ลูกพูดว่าขอบคุณครับแม่ต้อย สตันไปหนึ่งวิเลย ลูกจำแม่ต้อยได้ด้วย เหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ นึกว่าจะกลับบ้านไม่ถูกซะแล้ว และข้อความสำคัญนะครับ ก็จะเป็นข้อความของคุณยายในภาพนี้นะครับ โดยระบุข้อความว่า คุณยายในภาพเองนะคะ ติดตามลูกลีโอมานานแล้ว มองเห็นทุกการเติบโตของลีโอ ยายขออวยพรให้ลีโอ แม่เพน ป้ากบ และแฟนคลับทุกคน มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง สร้างกำลังใจให้ผู้สูงอายุ แบบยาย ไปตลอดไปนะคะ และนี่ก็คือข้อความของคุณยายนะครับ ได้เข้ามาตอบในความรู้สึกที่ได้มอบรางวัลให้กับลูกชาย และคุณยายน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมท่านใดได้เห็นภาพนี้ และบางท่านนะครับ ได้อวยพรให้กับคุณยายด้วยเช่นกันนะครับคุณผู้ชม อย่างข้อความนี้นะครับ ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง คอยให้กำลังใจลูกชาย ไปนานๆค่ะ น่ารักที่สุดคุณยาย คือภาพที่หลายท่านได้เห็นแล้ว รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ เพราะทุกท่านนะครับ คือแรงพลังสำคัญกำลังใจสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ สิ่งที่อยู่ข้างใน ที่เรียกว่าความรู้สึกจากข้างใน ความจริงใจที่มีให้ ความรัก ความอบอุ่นจากหลายๆท่านที่มีต่อลูกชายนะครับ คือสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ลูกชายลีโอ สัมผัสได้นะครับคุณผู้ชม และต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ตามไปให้กำลังใจลูกชายลีโอด้วยนะครับ หรือคุณผู้ชมทุกท่านได้ชมคลิปนี้แล้ว มีความรู้สึกว่าอย่างไร มีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับ กับคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม หรือประทับใจในส่วนใดมากที่สุด บอกต่อกันได้นะครับ ขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ